อ่ะหนูกินวานิลา เป็นไง อืม
อร่อยปะ
ทำหน้า อยากกินอันนู้นเดี๋ยวแม่ตักให้เอาอันนู้นตัก ก็ให้หนูอูดด้วยดิก็แค่นั้นแหละเออไม่ต้องตักใหม่หรอก
แย่งพ่อกินเหรอ
<laughs> ชื่นใจ
ฮะ
เป็นไง
ก็หนูอยากอูดไง แม่แย่ไปแล้ว
แม่แย่งมาแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างเอาหนูบ้าง
เอาของหนู เป็นนายเอ้ยนาดาซ่อมอ่ะซ่อมอ่ะจิ้มกินเลย อ่า
นี่คืออะไรแม่
ครีม ไม่เป็นไร
โอ้ยกินข้าวอะไรครับเนี่ย
ข้าวกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหกไม่เป็นไรลูก
กุ้งน่ากินมากน้าดาวข้าวผัดกุ้งเหรอ
หนูเอาช้อนเล็กดีกว่านี่ช้อนแม่เล็กดีกว่าดี
แม่
ช้อนนี้ใหญ่ไป
ให้ ออมให้ปลากินด้วยเพราะว่าปลาไม่มีข้าวด้วย
ไม่ต้องปลาเขากินอาหารปลาเขาไม่ได้กินข้าว
ไม่กินข้าว
เก่งมากแม่
อืม
เก่งเก่งเก่ง ตักได้ไหม
ดักข้าวของ
ตักได้ไหมลูก
แม่ด้วยข้าวของแม่ด้วย
แม่เผ็ดข้าวแม่เผ็ดข้าวแม่เผ็ด
ข้าวของแม่เผ็ดค่ะแม่เผ็ดลูกข้าวแม่เผ็ด
แม่กะเพรากุ้ง แม่กะเพรากุ้งเห็นไหม
เก่งมากแม่ขอกุ้งให้
ข้าวผัดกุ้ง อร่อยไหมนาดา นี่ของพ่อโอวัลตินปั่น
แม่ พอเผากุ้ง
เออเราเผากุ้งหนูยังอยากกินกุ้งเผาอยู่นะพ่อนะ ตักข้าวคุณแม่เพิ่มก็ได้นะแม่ตัก
กุ้งมีน้ำมะนาวด้วย
ไหนน้ำมะนาว
มะนาวนะบีบได้มันเปรี้ยวมันกินไม่ได้หรอก
อ๋อสตรอเบอรี่เออหนูไม่เอามะนาว
มันกินไม่ได้หรอก
มะนาวเยอะ
บีบมันเปรี้ยวกินไม่ได้หรอก
แม่กินมะนาวหรือเปล่าเนี่ย
แม่ก็ไม่กินเหมือนกัน
มันเปรี้ยว
แม่ไม่กินของเปรี้ยวอ่ะ
น้ำมันอร่อยอยู่แล้วลูก
จะเอาน้ำมา
ได้ครับอ่ะน้ำของแม่
เพื่อนๆครับวันนี้เป็นนายกินข้าวผัดกุ้งอร่อยมากเลยนะครับ น้าดาก็กินมากินด้วย
ช่วยแม่ช่วย
วันนี้เราอยู่ที่ร้านกินนมชมวังนะครับเป็นนายกินอร่อยเลยเนี่ยฮะ โอ้ ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดกุ้ง
เออไม่เอา
ให้ติดเลย
วาง วาง
ให้เพื่อนกินผักอ่ะ
แล้วหนูไม่กินนะ
คนเบียดกันเลย
เฮ้ย
กินใจไปหมดแล้ว
เอาไหมเอาเลยแม่ตักใส่ช้อนให้ ตักใส่ช้อน
น่ากินไหมข้าวผัดกุ้งอ่ะ
อร่อยด้วยอ่ะ
โอ้ยอร่อยนะข้าวผัดกุ้งเนี่ย
ดู
นาดาข้าวผัดกุ้งอร่อยนะ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย กุ้งตัวเบ้อเร่อตัวใหญ่มากเลย
กุ้งตัวใหญ่มาก
มีปลาด้วยครับเพื่อน
นี่ตัวใหญ่มากเลย ไหนครับ
มีปลาด้วย
โอ้ปลามีปลามีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะครับเพื่อนๆนี่บ่อปลาคาร์ฟนี่ น้ำดำไปหน่อยแต่ว่ามีปลาแล้ว กินข้าวให้หมดก่อนดีกว่าแล้วค่อยกินไอติม
กินติมดีกว่ามันจะได้ไม่ละลาย
มันจะได้ไม่ละลาย ไม่ต้องห่วงหรอกกินข้าวไปเถอะ
ไม่เอา เดี๋ยวไอติมละลาย
ข้าวด้วย
โอ้กินข้าวกับไอติมเลยเหรอเนี่ย
แม่ตักให้แล้ว
ระดากินใหญ่เลยไม่คุยใครเลยนี่วันนี้กินข้าวมายังเนี่ยระดา กินข้าวมาบ้างยัง ฮะ
เราประมาณ
มองหิวนะเราเนี่ยมองหิวนะเนี่ย
พ่อดู ตักกินเองสุดยอดมาก
ยอดเลย มาแล้วกินเงี้ย
กุ้งตัวใหญ่มากเลย
ให้หน้าพามาหน่อย ให้กินจริงจังหน่อย
เดี๋ยวแม่หากุ้งให้นี่มีอีกตัวหนึ่ง
กุ้งเบลอเลย
กุ้งชิ้นเบ้อเร่อเลย
ตัวใหญ่มาก
แม่ตักให้
น่าจะติดคอแน่เลย
โอ้ติดคอติดคอแม่ต้องทำเล็กๆก่อน
กินติดคอต้องทำเล็กๆนึง ค่อยๆเคี้ยวนะครับเราต้องค่อยๆเคี้ยวนะครับเพื่อนๆ
อ่ะ
เพื่อนๆต้องค่อยๆเคี้ยว
แม่วางช้อนลงโอ้ยโอ้ย หนูวางช้อนลง แม่
จะได้ไม่ติดคอค่อยๆเคี้ยวนะครับ
อยากดูบ้างอ่ะ
ข้าว ฮะ
ดูบ้าง
อยากดูมั่งอยากดูดมั่ง เคี้ยวหมดยัง ต้องเคี้ยวก่อน
เอาช็อกโกแลตพ่อไปดูดเฉยเลย เยี่ยมไหม
อันนี้นะ
โอเคเพื่อนๆ
กุ้งด้วย เอาอีกเอาอีกโอเคเอาตัวเนื้อช็อกโกแลตเลยอ่ะ โอ้ใหญ่เลยเนี่ยอ้าว
อือหือ สุดยอดเลย เพื่อนๆไปลองกินนะครับข้าวผัดกุ้งนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆ โอ้ยเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย
แม่หนูหยิบมะนาวให้แม่เป็นขวด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหยิบ
ทำไมอ่ะ
อืม
แม่หนูนาวแล้วสิมะนาวมันเปรี้ยวนิดหนึ่ง
อืม
กินดูสิ
ไม่เอา อ่ะไม่เอา อืมบอกว่าไม่เอา ไม่ยุ่ง
แม่ยุ่ง แม่เติมน้ำมันนี้บ้าง
น้องดาวเติมน้ำเอา น้ำหมดก็ไม่บอกลุงเบียร์เขา
เป็นไงอิ่มไหมอิ่มไหม
ข้าวผัดเป็นนายอร่อย
ไม่อิ่มเลย
ไม่อิ่มแล้วกินต่อกินต่อกินต่อ ไม่อิ่มมากินต่อ
สุดยอด
กินให้หมดกินให้หมด เก่งมากจะหมดแล้ว
อุ้ยคนปลาหมึกมาชิ้นหนึ่ง
อิ่มไหมล่ะดา อิ่มไหม อร่อยป่ะ อร่อยป่ะ
ข้าวผัดอร่อยเฉย
อืม
อันนี้เฉยเฉย
อืม อืมตักกินใหญ่เลยนะ พ่อจำรสชาตินี้ได้ไหมทีหลังพ่อทำรสชาตินี้ให้หนูกิน อือหือ
เยี่ยมมากเลย ทำเล็กไป <laughs> เออ
เก่งมาก
อร่อยมากกะเพราแม่
เออ ก็ใช่ดิข้าวผัดอร่อยอ่ะ แล้วไม่มีร้านไหนทำเหมือนร้านนี้เลย
แม่ มันเปรี้ยวเลยอะ แม่
ผักนะ
แม่
หืมต้นหอม
แม่ปลูกผักไว้ดีกว่าแม่
<laughs>
ยังไม่ได้ปลูกเขาเลย
ผัดยังไงไม่ให้กุ้งแข็ง กุ้งยังเด้งอยู่เลย
เอาอิ่มแล้วเรื่องงานเนี่ยเล่นมานั้นน่ะไม่กินน่ะ
ก็หนูอยากจะให้กินค่ะ
อืมเก่งมาก
ไปเล่นสนามหญ้ากันแม่เราไปเล่นสนามหญ้าป้าไปเล่นสนามก็จ้าไปเล่นสนามหญ้าป้า
ให้พ่อพาไป ให้พ่อพา เอาตังค์มา 100
เล่นสนามหญ้าป้า ไปเล่นสนามหญ้า
นั่นละเอาแบงค์ร้อยให้ไปจิ๋วก่อนดู100
ให้แล้ว
ก็ อ่ะ แบงค์500รอพ่อด้วย อ่ะข้ามไประวังสายไฟถ้าดาเดินตามหลังโรงเรียนนะ ระวังสะดุดนะนี่เดินช่องนี้ นาดาเดินไปก่อนนะเป็นนายเดินตามนาดา ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินระวังสะดุดล้ม เดินตามพี่ได้เดินตามพี่ได้ตามทาง นายระวังสะดุดล้ม โอเคอะไรล่ะอ่ะ โอเค ระวังสะดุดล้มตรงนั้นก็มีสะดุดระวังข้าม โอเค ไปไหว้รอสี่ก่อนไหม มีหลุมหรือเปล่าระวังนะ ระวังสะดุดระวังสะดุดดูทาง เดี๋ยวไปยืนไหว้รอสี่ก่อนนะ ไปนะดายืนไหว้รอสี่ก่อน ต้องเรียบร้อยนะอย่าเที่ยวเต้นนะยืนเรียบร้อยไหว้ก่อนนะพี่ไหว้เรียบร้อยเห็นไหม ไปยืนตรงโน้นอย่างนี้ครับว่า แบ็กแมนโลตัสซูแมนเห็นไหมน้องใส่แบ็กแมนนี่ซูเปอร์แมน ปล่อยใหญ่ อ่ะไปไหว้เราสี่กันไปโอเค โอ้โหแบ็คแมนแบ็คแมนสไปเดอร์แมน ไปยืนไหว้ มาดายืนไหว้ต้องพอ นี่ไปยืนกับเป็นนายดิไปยืน อย่าพูดตามโรงเรียนนะ ยกมือไหว้ดิยกมือไหว้ นะครับวันนี้มาไหว้รอสี่นะครับมาดากับเป็นนายนะครับมารอสี่กันนะครับ ขอให้หนูเรียนเก่งๆนะสุขภาพแข็งแรงนะครับ ใช่ไหมเป็นนาย
ใช่
พูดดิ รอสี่ครับ
ดูสิครับ
ขอให้หนูเรียนเก่งๆ ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักพ่อแม่นะครับ
ครับ
สาธุไหว้ดิ โอ้เก่งมากลูก
เต้นสนามหญ้ากับ
ระวังตก ระวังตก
พ่อ วิ่งกับ พ่อวิ่งกับหนูไหม
ไม่ต้องจับน้อง คอยบอกอย่างเดียวฮะ
พ่อวิ่งกับหนูไหมอะ
ตรงสนามหญ้านะ
ฮะ
ลงไปก่อนค่อยๆลงค่อยๆลงเราต้องค่อยๆลงลูก ค่อยๆลงเก่งมากค่อยๆลงเราจะได้ไม่ล้มลูก นะค่อยลง เดินไปก่อนเดินไปก่อนเดี๋ยวมีอีกมีอีกตรงนี้ก็มีอีกค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง แบบนี้ให้เข้าสนามหญ้าก่อนครับวิ่งเพราะว่าตรงนี้มีอีกเนี่ยค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงลูกค่อยๆลง โอเคไป
วิ่งกับหนู
โอเค ระวังหลุมนะ ข้างหน้าหนูนะมีหลุม นู่นนะนู่นนะ ไม่ใช่นู่นนะ วิ่งไป
สับประหลาดจะไม่พอใจ จะเป็นสัตว์ประหลาดไหม
ปล่อยยายเหรอปล่อยยายเหรอ มีหลุมหรือเปล่าดูด้วยนะ เป็นนายอย่าวิ่งไปนั้นดิไม่เอา มานี้ เดี๋ยวล้มมานี้สิ อ่ะ เวลาไม่ต้องจับน้องปล่อยปล่อยปล่อยน้อง เป็นนายค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น เป็นนายไปปีนดิลูก ปีนไม่ได้เดี๋ยวตกลงไป
เพื่อนๆดูครับน้ำสกปรกมากเลยครับเพื่อนๆ
ยังไงยังไงไหนดูดิ ว่าทำไมน้ำสกปรกเงี้ยเพื่อนๆ
ก็มันมีขี้เข้าดีแล้วมาตดเหม็นอยู่เนี่ย
เหรอใช่อ่ะ
เป็นก้อนๆนี้เลยมันสกปรกแบบนี้เลยนะมันมาตดเนี่ย ดูดิมีด้วยมีนี่ด้วยพี่เอาว่าหนูว่าพร้อมกันแล้วนะ
อันหนึ่ง
อือหือไม่สวยมากแต่มืออย่าไปจับเนี่ยมันสกปรกอย่าเสียมไปมือขี้นกขี้นกปัดมือ
ดูสนามหญ้ากันปะ
นี้ ลงค่อยๆลง
ลง
ไปไหนมาไม่ยุ่งกับมันทำไง น้องเขาร้องน้องเขาร้อง น้องเขาร้องไปยุ่งไม่ยุ่งน้องนะพ่อตี โอ้โหโอ้โหอาเต้นจึงจะจึงจึงจึงเฮ้ยระวังลงมาตรงนี้สิอย่าเที่ยวลงไม่เอาระวัง ใช่ จึงจะจึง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 ก็จะจึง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  วิ่งในเขตนี้นะอย่าเที่ยวไปใหญ่ที่อยู่ในเขตนี้สิ จึงจะจึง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 ก็จะจึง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 อาตาแมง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 อาตาปึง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 อาตาแดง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 อาตาปึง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 อาตาจึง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 จะจึงจึงจะจึงจึงอาตาจึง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 อาตาจึงจึงจึงหลุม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 
ตรงนั้นเหรอ
เออ ค่อยๆเดิน เออ ค่อยๆข้าม ขึ้นได้
ตัวอะไรตัวมัน โอ้ น้ำเยอะดีทันทีเนี่ย งานเด็กดีจริงเนี่ย หนูไปตรงนั้นนะ
ไม่ปีนหนูไม่ปีนลูก
น้ำตุ่มเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เดินเล่นตรงนี้เลยดูนั่นดีกว่า
ระวังสะดุดด้วย
ไม่มีอะไรด้วย ไม่มีอะไรพี่ดา
ไม่มีอะไร
อันนี้ไม่มีน้ำ ทำไมมันไม่มีน้ำอ่ะ
เวลาลงเราลงทางนี้นี่ทางชันนี่ค่อยๆลง ค่อยๆลงนี่ตรงนี้นี่เป็นนายนี่ อย่าวิ่งนะค่อยๆลง นี่นะนะดูตรงนี้สินี่ ยามค่ำคืนที่ร4นะครับนี่ เป็นนายกนดานะ เดินชิวๆลมพัดเย็นๆนะครับ ระวังสะดุดล้ม
วิ่งไปตรงนั้นจบแน่
ระวังลมนะอย่างที่บอกนะระวังลมนะ
แวบไปทางร้านพี่ชัย
ไม่ลองสิดู อยากเต้นเต้นหนูเต้นแล้วไปเต้นใกล้ๆเราสิเลย
ก็ยังชั่วเนาะ หญ้ายาวแล้วดูดีกว่าตอนที่เรามาตอนนั้นที่มันหญ้าแห้งๆอ่ะ
มันปิดรูลุมนั่นนะเดี๋ยวพลาด
ไหนดู
เห็นไหมหลุมน่ะ
ถ้าวิ่งไวๆมันพลาดตก ผ่าแพง
มา
ไปพอยังเราจะได้กลับบ้านกัน
ยังไม่พอหนูอยากเล่นมากหนูอยากเล่นเพราะว่า มันสนุกดีด้วย
เดี๋ยวแถวนี้พอไม่ต้องไปตรงนู้นแล้วนะ